อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ เมื่อคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเตะอยู่หนึ่งคู่นะครับ นัดส่งท้าย Boxing Day นะครับไบรตันพบพบกับเวสต์แฮมนะครับ เวสต์แฮมนี่ต้อนรับการมาเยือนนะครับ เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทำอะไรกันไม่ได้ครับ แบ่งกันไปคนละหนึ่งคะแนน ก็ ส่งผลก็คือ ไม่ ตารางก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ตารางก็จะไม่เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเรามาดู ตารางล่าสุดนะครับ หลังจากเสมอคู่เมื่อคืนนี้ ศูนย์ศูนย์ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังอยู่ที่เดิมลิเวอร์พูลนะครับ แข่ง ยี่สิบ ชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สี่สิบห้า แต้มนะครับ อันดับสองแอสตันวิลล่าแข่ง ยี่สิบ ชนะ สิบสาม เสมอ สาม แพ้ สี่ มี สี่สิบสอง คะแนน ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แข่ง สิบเก้า ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สาม มีอยู่ สี่สิบ คะแนน ตามมาด้วยปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ แข่ง ยี่สิบ ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ มีอยู่ สี่สิบ คะแนน ตามมาด้วยสเปอร์นะครับ แข่ง ยี่สิบ ชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ ห้า มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน ตามมาด้วยเวสต์แฮมนะครับ ลำดับที่ หก แข่ง ยี่สิบ ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ หก มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ลำดับที่ เจ็ด แข่ง ยี่สิบ ชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง แพ้ เก้า มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนนนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไบรตันนะครับ ตามลำดับมา ที่ลำดับที่ แปด นะครับ แข่ง ยี่สิบ ชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ ห้า มีอยู่ สามสิบเอ็ด <coughs> คะแนนนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็ ก็จะเป็น top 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 ห้า top แปด อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็นี่คือล่าล่าล่าสุดเลยครับ หลังจาก Boxing Day เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็จะไปเตะเตะวันเสาร์นี้ประมาณ ห้า คู่ครับ ก็ จะมีแมตช์ เอฟ เอ ครับขั้นกลาง อย่างนั้นรอรับชมรับเชียร์กันได้นะครับผม ครับสำหรับวันนี้สั้นๆนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ